คลิปนี้จะอธิบายวิธีการรับชำระเงินนะคะ ในกรณีที่ลูกหนี้หรือว่าเอเย่นต์นะคะ ได้ชำระเงินกับเราแล้วนะคะ ให้ท่านทำการบันทึกรับชำระเงินในระบบด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้สามารถตรวจสอบในภายหลังได้ว่ามีลูกหนี้คนไหนที่คงค้างบ้าง หรือว่ามีลูกหนี้คนไหนที่ชำระเงินแล้วนะคะ จะได้ไม่เกิดหนี้ค้างนะคะ วิธีการรับเงินนะคะ โดยบันทึกเข้าไปในระบบนะคะ เข้าไปที่เมนูการเงินนะคะ ลูกหนี้นะคะ เราจะเข้าฝั่งลูกหนี้เนื่องจากว่าอันนี้นะคะ เป็นฝั่งของ เอเย่นต์นะคะ หรือว่าลูกค้าที่เราจะรับชำระเงินนะคะ เราต้องเข้าเข้าให้ถูกฝั่งด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่เมนูรับเงินนะคะ ซึ่งจะต้องมีการทำใบแจ้งหนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราคลิกที่ปุ่มรับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มได้เลยค่ะ ถ้าเราสงสัยว่าเราเคยเพิ่มใบรับชำระหนี้เข้าไปหรือยังนะคะ สามารถคลิกดูได้นะคะ ก็คือกำหนดช่วงวันที่เริ่มต้นตรงนี้นะคะ ถึงวันที่ที่เราต้องการนะคะ แล้วลองเปิดดูว่าถ้าเกิดคลิกแล้วเนี่ยไม่มีไม่มีใบรับชำระหนี้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้แสดงว่ายังไม่เคยรับรับเงินเลยในช่วงวันที่นี้ แต่ถ้ามีมันจะแสดงขึ้นมานะคะ ตามช่วงวันที่ที่เรากำหนดด้านบนตรงนี้นะคะ วิธีการเพิ่มใบรับชำระหนี้นะคะ ก็กดปุ่มเพิ่มได้เลยนะคะ ระบบจะรันเลขของใบรับเงินให้อัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็กำหนดวันที่รับเงินได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถกำหนดเป็นวันที่ย้อนหลัง หรือว่าวันที่ก่อนหน้าได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะกำหนดเป็นวันที่ย้อนหลัง หรือวันที่ปัจจุบันที่รับเงินนะคะ แล้วก็เลือกเอเย่นต์หรือว่าลูกหนี้ที่ต้องการที่รับที่ต้องการที่จะรับชำระเงินขึ้นมานะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นบริษัทมงคลทัวร์นะคะ ตรงนี้สามารถค้นหาชื่อของ เอเย่นต์หรือว่าลูกค้าที่เราต้องการรับชำระเงินได้นะคะ ในช่องคำค้นถ้าเกิดเรามีลูกค้าจำนวนมากนะคะ ก็อาจจะหาข้อมูลยากนะคะ ให้ใช้คำค้นตรงนี้ช่วยในการค้นหาได้นะคะ แล้วก็เลือกสถานะของเอเย่นต์หรือบุคคลที่เป็นลูกค้าได้นะคะ ว่าเลือกเฉพาะเอาที่ใช้งานอยู่เท่านั้นนะคะ เผื่อในอนาคตมีลูกค้าหรือว่าเอเย่นต์คนไหนที่ไม่ได้ใช้บริการกับเราแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะทำกำหนดค่าที่ข้อมูลหลักได้ว่าคนนี้เราไม่ใช้งานนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะมาเลือกสถานะบุคคลว่าเอาเฉพาะที่ใช้งานนะคะ ได้นะคะ แล้วก็เลือกชื่อเอเย่นต์ที่ต้องการรับเงินขึ้นมาคลิกโอเคนะคะ สามารถใส่เลขที่ใบกำกับเพิ่มเติมได้นะคะ ในช่องนี้นะคะ วันอันนี้ก็สามารถที่จะระบุวันที่ออกใบกำกับได้นะคะ บางทีถ้าเกิดวันที่รับเงินจริงกับวันที่ออกใบกำกับเป็นคนละวันกันก็สามารถกำหนดคนละวันได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่หมายเหตุนะคะ ถ้ามีนะคะ ถ้ามีการ หักภาษีณที่จ่ายนะคะ ก็สามารถใส่จำนวนเงินของภาษีหักณที่จ่ายได้ ต้องคำนวณเป็นจำนวนเงินมาใส่ในช่องนี้ก่อนนะคะ สมมุติว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้า เรารับชำระเงินเป็นสกุลเงินอื่น เราอยากจะใส่หน่วยเทียบสกุลเงินตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้เราจะไม่เลือกถ้าเป็นบาทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงด้านล่างเนี่ย จะมีรายการกับรับชำระโดยอยู่ ให้เราเลือกใบแจ้งหนี้ที่เราต้องการรับเงินมาก่อนนะคะ ก็คลิกที่ใบแจ้งหนี้นะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้ทำใบแจ้งหนี้นะคะ เราจะเลือกจากใบจองเลยเนี่ย มันก็ต้องไปคลิกที่ปุ่มใบจองตรงนี้ นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราได้ทำใบแจ้งหนี้มาแล้วนะคะ ก็เลือกจากใบแจ้งหนี้ได้เลย เพราะปกติตามขั้นตอนที่ถูกต้องก็คือ ถ้าลูกค้าเป็นแบบเงินเชื่อเนี่ย เราต้องทำการทำใบวางบิลก่อนนะคะ นั่นก็คือใบแจ้งหนี้นะคะ แล้วค่อยรับชำระเงินตามขั้นตอนนะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำหนดช่วงวันที่ของใบแจ้งหนี้นะคะ ที่ต้องการที่จะดึงมารับชำระเงินนะคะ กดตกลงมาก็จะโชว์แสดงใบแจ้งหนี้ทั้งหมดที่มีในช่วงวันที่ที่เรากำหนดนะคะ เราสามารถเลือกทุกบิล หรือว่าเราจะเลือกบางบิลก็ได้นะคะ ถ้าต้องการเลือกบางบิลด้วยตัวเองก็ทำเครื่องหมายถูกที่ช่อง select หน้าใบแจ้งหนี้ที่เราต้องการที่จะรับเงินนะคะ ตรงนี้มีปุ่มเลือกทั้งหมดกับยกเลิกการเลือกนะคะ หรือ จะ พอเลือกเสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลง หรือว่าไม่ตกลง ถ้าไม่ตกลงมันก็จะคืนค่ากลับไปก็ต้องมาเลือกใหม่นะคะ อ่า แล้วก็กดปุ่มตกลง สมมุติว่าเราจะรับเงินทั้งหมดเลยนะคะ เลือกขึ้นมานะคะ ตรงนี้แสดงสามรายการ เนื่องจากว่าใบแจ้งหนี้หนึ่งเนี่ยมันอาจจะประกอบไปด้วยหลายใบจองก็เป็นไปได้นะคะ ใบหนึ่งอาจจะมีสองใบจอง อีกใบหนึ่งมีหนึ่งใบจองอย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำใบแจ้งหนี้ มันก็จะดึงทุกใบจองมาแสดงให้เราเลยนะคะ แสดงว่าสองใบนั้นประกอบไปด้วยสามใบจองนะคะ ตรงนี้ก็แสดงวันที่กับยอดที่จะรับชำระนะคะ ค่า default เริ่มต้นเนี่ย ระบบจะรับชำระเงินให้เป็นในรูปแบบของเงินสดนะคะ แต่ถ้าท่านมีการรับชำระเงินด้วยรูปแบบเช็คหรือเงินโอนเนี่ย ให้ท่านไปกำหนดที่เมนู ให้ไปกำหนดที่แท็บรับชำระโดยตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบการรับชำระ ซึ่ง ตัวรูปแบบของการรับชำระเนี่ย เราไปเพิ่มได้เองได้ไม่จำกัดนะคะ จะมีในข้อมูลหลักเราไปเพิ่มได้ว่ามีรูปแบบอะไรบ้างที่เราใช้งานนะคะ สมมุติเรารับด้วย เช็คธนาคารกรุงเทพนะคะ เราก็เลือกเป็นรูปแบบเช็คธนาคารนะคะ ใส่บัญชีธนาคารเข้าไปนะคะ อันนี้เราขออนุญาตเลือกเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็เลขที่เช็คก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เช็คลงวันที่เท่าไหร่นะคะจำนวนเงินภายในเช็คนะคะก็ใส่เข้าไปสมมุติว่า จำนวนเงินภายในเช็คคือ เก้าหมื่น บาทนะคะ มีค่าธรรมเนียมไหมถ้ามีค่าธรรมเนียมก็ใส่เข้าไปตรงนี้ก็คือให้ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าธรรมเนียมนะคะสมมุติค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดห้า นะคะ อ่า enter ไปมันก็จะคำนวณค่าธรรมเนียมมาให้อัตโนมัตินะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ กดลูกศรลงครั้งหนึ่งกดลูกศรขึ้นนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนค่าธรรมเนียมเป็นศูนย์นะคะ สมมุติว่าไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ยอดทั้งหมดเนี่ยมัน เก้าหมื่นหกร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ เช็คหรือว่าเงินโอนเนี่ยมัน เก้าหมื่น บาทนะคะ ดังนั้นก็เหลือรับชำระเป็นเงินสดนะคะที่ส่วนที่เหลือจากเช็คเนี่ยมันจะคำนวณรับเป็นเงินสดให้อัตโนมัตินะคะ ตอนที่เราใส่เช็คตรงนี้แล้วเนี่ยให้เรากดปุ่มลูกศรลงลูกศรขึ้นเพื่อให้มันคำนวณยอดรับเป็นเงินสดยอดที่เหลือด้วยนะคะ แล้วก็ห้ามมีบรรทัดว่างอย่างนี้ไม่ได้นะคะ แล้วให้เรากดลูกศรขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดเราเผลอไปใส่ข้อมูลผิด ในบรรทัดนี้สามารถกด Ctrl Delete ที่แป้นคีย์บอร์ดเพื่อลบบรรทัดนี้ทิ้งไปได้นะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็จะโชว์ยอดนะคะ มาให้เรานะคะเราก็กด Save ได้เลยค่ะ อ่า ใบรับชำระเงินก็จะมาแสดงอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราสามารถกดปุ่มแก้ไขหรือกดปุ่มลบได้นะคะถ้าเราต้องการแก้ไขก็กดปุ่มแก้ไขแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่ม Save นะคะ ถ้าเรากดปุ่ม Cancel เนี่ยข้อมูลจะย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะ หรือจะลบทั้งใบ รับเงินเนี่ยก็กดลบได้นะคะค่ามันก็จะย้อนคืนกลับไปเป็นว่าเรายังไม่ได้รับเงินใบแจ้งหนี้นี้นะคะ ก็ถ้าเกิดเราเกิดทำผิดนะคะเราอยากจะมาทำรับเงินอีกทีก็ให้ลบใบรับเงินอันเดิมที่เราสร้างไว้ก่อน แล้วค่อยมาเพิ่มใบรับเงินใหม่อีกครั้งก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มค้นหานะคะสามารถคลิกค้นหาใบรับชำระเงินได้นะคะสามารถค้นหาตามช่วงวันที่ของใบรับเงินนะคะค้นหาตามเอเย่นต์นะคะ แล้วก็ค้นหาตามเลขที่อ้างอิงของ ใบรับเงินได้นะคะ ถ้ามีข้อมูลมันจะโชว์อยู่มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถพิมพ์ได้สองแบบฟอร์มด้วยกันนะคะใบรับชำระหนี้นะคะกดพิมพ์หนึ่งนะคะเพื่อพิมพ์ใบเสร็จรับเงินได้เลยนะคะถ้าเป็นฟอร์มหลักเนี่ยแนะนำให้ตั้งไว้ที่พิมพ์หนึ่งนะคะ รูปแบบของกระดาษเนี่ยสามารถกำหนดเป็น เอ สี่ กระดาษต่อเนื่องหรือว่า เอ ห้า ก็ได้นะคะ อันนี้สามารถให้ทางทีมงานช่วยกำหนดขนาดของแบบฟอร์ม แล้วก็ตำแหน่งของแบบฟอร์มได้นะคะ สามารถออกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ก็จะแสดงว่ามีใบจองอะไรบ้างนะคะ รับด้วยเช็คหรือเงินโอนนะคะ รายละเอียดของการรับเงินนะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้ก็จะบอกว่ารับเงินสดมาเท่าไหร่ เช็ครับมาเท่าไหร่นะคะ รับเงินรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วใบเสร็จรับเงินก็จะไม่มีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เนื่องจากภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจะเกิดจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราแจ้งหนี้แล้วนะคะ ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูทางใบแจ้งหนี้ได้นะคะ ตรงนี้พิมพ์ได้ถึงสองแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็ตั้งแบบฟอร์มได้สองแบบนะคะที่ต้องการได้นะคะ